ดวงรายวันของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันนี้ โอ้ คนที่เกิดวันจันทร์วันนี้กำลังมีความรักหรือเปล่าคะเนี่ย หลายๆคนกำลังมีความรักนะคะ กำลังคิดเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดวงการงานนะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะได้เจอกัลยาณมิตรดีๆ หรือเพื่อนร่วมงานนะคะ อาจจะได้เจอรักใหม่ในที่ทำงานนะคะ ในช่วงนี้ ดวงการเงินนะคะ ช่วงนี้ใครอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงิน จะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะ ระวังสุขภาพนะคะ ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจาก หรือมีโอกาสได้ไปงานขาวดำนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภเรื่องการเงิน มีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ เข้ามาแบบง่ายๆ หรือจะได้เงินพิเศษเข้ามา ดวงความรักสำหรับคนโสด คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่ถูกใจนะคะ เข้ามา ดวงความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณจะรักกันเป็นพิเศษ คุณมีโอกาสได้ของขวัญของฝาก หรือได้เงินจากคนรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้ ระวังสุขภาพของคนรักของคุณ และก็คนในบ้านนิดนึงนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน อายุวันเดือนปีเกิดของคนรักของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีม่วง สีแดง ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ สาม หก หนึ่ง สาม ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ